ลอน วันนี้หมูเฮาได้มาจากจากเมืองล้านนาสู่เมืองล้านจาง ปลายบ่ปอล่องน้ำน้ำแม่นั้นหอว่าน้ำแม่คง มาแล้วเคยเล่า <laughs> น้ำของ เจ้าเฮ้ยวันนี้หลอนเฮาได้มา
อันนี้ขาตั้งกะ
ของล้านนาอย่างมาดีเสียงเฮนเข้ามาแผ่วเขตเมืองล้านจางสมัยปัจจุบันโฮงว่าเมืองเรา เฮาตากันมาลงน้ำยังมาม่วนใจล้ำกับตึงบ่าวตึงสาวมากันเตอะกับเติ้งตึงเฮามาเอวเมืองลาวสั่งมาม่วนลำ
ผู้หญิงอย่างนี้ก็
หัวใจอยู่แม่แหละ
โอ้ใจเอา
อันนี้เซ็นเซอร์ไว้เนอะ
ฮัลโหลรุ่นสอง
เปิ้นรอมาตั้งเมื่อเมื่อตอนเคยฟังเสียงบัวโซนอีน้อยสาวจี มา ขอสวัสดีละพี่น้องเจ้าเรือตึงใต้ตึงเหนือเขาได้มาปะก่อนนับว่าเป็นบุญวาสนาฟังหลังคำนนเมืองฝ่าได้มาหันตีนี้ละมาเอวมาลองแม่น้ำของเปิ้นลำลองได้มาซอเข้าปี วาสนาหน้าบุญครั้งนี้ตึงน้องตึงปี มาโย ไหนไหนศิลปะปืนบ้านละหมู่เฮาหลายหลังมาช่วยกันเสนอเฮาฮักหมู่เดียวกันเป็นฉันและเธอเมื่อเฮาได้มาเจอแน่บุญบะน้อย สีดำมามอยอู้จ้อยซอยอย่างมวน นี่และน้องปากันมาโซในเหือกลางน้ำ ขอบคุณครับสำหรับน้ำส้มปล่อย <laughs> นายบุญขอขอบคุณครับสำหรับน้ำส้มปล่อยมาใจอู้ย่อยก็เป็นนักเป็นนาพี่คำต้นก็ได้บอกมามาใจน้ำส้มปล่อยเป็นน้ำหยาบเต้าอังนา ปาก่อนหน้าลังกินตั้งปากมันลู่งงตั้งแข่ง นี่และน้อ น้อยและน้อง
อันนี้พอว่าน้ำยาล้างหัวเทพ
โอ้ อ่านแหมบ่
เจ้า
จิ้มก่อนเนอะ
นะ
ช่วย
ขี่เรือต้อยน้ำแม่ของทำเฮือและสมองและของเฮาราบรื่นบ่ต้องคิดถึงเรื่องอื่นๆขอเอาความข่มขืนขวางลูกน้ำแม่คง
โอ้ย
เจ้า ฟังกันล่องเรือนาวาหมอเฮาได้มาละที่ม่วนขนาดถือว่าเป็นละก้อยบรรยากาศทัศนียภาพมันเป็นป่าเป็นดอยแม่บัวโซนนั่งขอนอนพ่อก็ต้องหาอีพ่อตายละไปหายเสย มาหันละแต่นั่งกับดอยนั่งคอยนอนคอยหาไอ้น้อยก่อนนั้น โอ้มันลักเมาเบาน้อยแล้ว
ขอมัน ขอเป็นอย่างนั้นแต่ตึก จะแลกได้กับสอบเข้าเลยเนี่ย
จะจวนต่อ แขนกู ลั่นบังฟ้ากันปิดบ้านปิดจองแม่บัวสอนว่าม่วนลำม่วนเรือ บนหนึ่งกะขี่รถขี่เรือตึงปักใกล้เมืองละเจียงใหม่เมืองเปล่า ก็ป้ากันมานอนได้หนึ่งคืนกะโจรป้อนลืมว่าอีเม่มันเท่าสักข้าวปะลุ่นลูกรุ่นเต้านะมันอย่างมาม่วนมางานว่าจะเป็นงานชุกและฮุกวันนี้เฮามาแล้วเพื่อสนุกสนานนะต่างที่ได้มาช่วยกันที่หลวงพระบางบ่เคยมานอดเจ้า มันอย่าไกลยาวเป็นโบราณแบบเก่า นี่ เลยเนาะเก่า เลยเนาะ
ฟังซอแม่ครูบัวซอนหวานจนเฮาไปลืมกำซอดอกเข้าอ่ะ
นายมน ว่ากันนั่งเรือนั่งรถหันไอ้คำนดนึกว่าเฮาเป็นชาว ถึงจะใครอยู่เมืองลาวไข่สีเล็บเพราะว่าเปิ้นเป็นบ่าวน้อยสีดำมอยพอเปิ้นเป็นคนเจียบนี่ เลยเนาะร้อยเลยนะ